นะ
นี่เห็นแล้วเลย
เอาแต่โตจังๆเนาะ
ขาดออกมาสิบแปดสุดนี่ขาดออกมาเหลือเท่านี้
สิบแปดชุดน่ะ
เออ
สิบแปดชุดตัดแล้วเรียบร้อยบ่ครับ
การเรียบร้อยนี่
สิบแปดสูตรบ่นี่หรือสิบแปดชุด
สิบแปดชุดมันก็เกียรแปดสูตรผมเนี่ยสูตรใหม่บางหันมันก็เข้าอยู่นี่
อืม
เข้าเกียรเก้าซ้ำเก้าเกียรซ้ำ
เขาเขาทั้งบนล่างงวดบางหนึ่ง
เข้าอยู่ห้องห้องบ่บอกไป
จังว่าตัวนี้ละมันอุกอังหลาย
ยามมันบ่ออก
อืม อธิบอกหลายยันบ่ออกที่
ว่ามันก็หลายเนาะเฮ็ดสำรองไว้
ป่านนั้นยังถือบนล่างอยู่
โอ้ย
อืมแต่แต่ว่าโอ้แต่ว่าเลขวิ่งคักอีหลีดิเลขวิ่งนี่บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยคักอีหลีแต่ว่าก็บ่เป็นหยังหรอกเลขเจ้ามันบ่หลายหาง
นัว
เลขบ่หลายหางผู้เอาเป็นเขาเจ้าก็มีอยู่
เรียกบวกลบคูณหารแล้วตัดออกเบิดแล้วเหลือเท่านี้
งวดนี้แม่นบ่
อืมๆเหลือเท่านี้
วิ่ง วิ่งนี่วิ่งแปดบ่
หนึ่งกับแปด
วิ่งหนึ่งก็แปดลองสองลองเกียร
บนหรือล่างนี่ที่เฮ็ดนี่
มันจะออกตารางเนี่ย
โอ้มันมักออกแต่ล่าง
ออกตาราง
งวดนี้ได้จักชุดวันนี้ทั้งเบิด
นี่เนี่ย ได้หกสุดนี่
ได้หกชุด มีหกศูนย์เจ็ดแปดแปดหนึ่งเจ็ดสองแปดห้าแปดหก
แต่ว่ามักตัวนี้ในใจนี่ล่างอย่างเดียวมันมันจะออกล่างใน
มักแปดหนึ่งนี่
แปด
ใจ
โอ้
หนึ่งล่างอย่างเดียว
แปดหนึ่ง เพราะมันส้นกัน
อืมแปดหนึ่งล่างอย่างเดียวเลย
กับตัวนี้มันก็ส้นกันนี่
ครับ
อืม
มันวิ่งมามันมีหกหนึ่งเกตหนึ่งแปดหนึ่งนี่ตัดถิ่มหมดเลยซุ่มนั่นมันมันเจอเรียกประมาณน้ำกันเนี่ย
อืม
อืม
เนี่ยเรียกประมาณน้ำกัน
อืม
แต่ตัวแปดหนึ่งนี่มันชนหลายสูตรบ่ครับ
ส่วนลายสุดเนี่ยเนี่ยมันเนี่ยมาตัดดอกหกหนึ่งเกตหนึ่งเกตศูนย์หมู่นี่มันมันเป็นเลขประมาเลข
อืม
ดับนะ
ครับ
ว่าห่างกับบ่มีจักตัวที่ล่ะ
แม่นอยู่ แม่นเออเรียกเรียกเลขดับเจ้าดับสนิท
ขาด ขาดบัดบ่บ่มา
อืม เลขดับนี่คือดับสนิทงวดวันหนึ่ง
อีแต่มันบ่มีมันบ่เกียดบ่มาพาสิบ่งั้น
อืม
มันเลยบ่ได้จับใส่มีเท่านี้แหละเลข
ให้ว่าหนาแนมมันต่อไป แต่แต่มันอาจสิเข้าสองสามงวด
อืม
แล้วก็มาหลุดงวดหนึ่ง
อืม
จังสิแต่ว่าหลุดก็บ่ถือว่าหลุดเลยดอกมันก็ยังมาติดเลขวิ่งเด้เจ้า
อืม
อันป๋าเจ้าบอกไอ้วิ่งน่ะบนชัดเจนล่างชัดเจนนี่มันมาเข้าเด้
อืม
แม่นบ่มาเข้าวิ่งนำพร้อม
เขาหาบนล่างตัวเนาะ
ครับ
ออกห้าเก้าเกตเนาะ
ครับ
เก้าห้าเกตคือบ่ได้หลายแสนอยู่ปูหาเกตแปดให้ตัวเดียว
จักว่าผู้ใดได้บุ
ให้เจ้าหนาวยำยันบ่ถือก
ครับ
ให้ตัวเดียวเพราะว่าซั่น
ครับ
บ่ก็
เออก็ก็บ่เป็นหยัง
เนี่ยเท่านี้แล้วเรียกก็ได้
เลขน่ะติ
อืม
ว่าผู้เลขเลขได้เท่านี้
หกคู่เนาะครับเนาะ
ในเท่านี้ หกคูณ
หกคู่
มันสิบแปดคู่
สูตรสูตรเต็มมันเด้หั่นนี่อยู่ไสสูตรเต็มมันทั้งเบิดน่ะ
สิบแปดคู่มันก็ตัดออกหมดเลยเนาะ
โอ้
อยู่ไสบุนี่
สูตรเต็มน่ะ
เฮ็ดเพิ่นแล้วมันอยู่ไสมัน ขาดทิ่มเบิดแล้ว
สูตรสูตรนี้นี่ปานมีจักสูตรที่มาตัดออกมามาคัดได้เท่านี้นะ
หนึ่งมีหนึ่งมีสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสูตร
เจ็ดสูตร งวดเที่ยวนี้วันต่อไป
เที่ยวนี่เจ็ดสูตร
งวดวันที่หนึ่งมีนาคมนี่ร่วมเจ็ดสูตร คัดให้เหลือหกหางบ่
สูตรลงกันมันเข้าเนาะบ่ปล่อยสิ
ครับ
มันออกตัวแดงงวดก่อนศูนย์แปดจังซี่เนาะ
ศูนย์แปดครับ
นี่ศูนย์แปดมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งจังซี่ไหม
บัดนี้กันพลาดเลยเอามาสู้สูตรเลย มาตุ่มใส่กันเลย
มีสองมีสามมีสี่มีห้ามีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้าเด่นเก้าที่สูตรนี่ว่างั้น
อืม
ก็ดึงได้ก็ก็มีเก้าสองเก้าหกเก้าเจ็ดถือกซ้ำ
อืม <laughs> สามหางถึกซ้ำงวดบางหนึ่ง
ถือกซ้ำ
โอ้ยก็บ่บอกเนาะ
บ่กล้าดิ
บ่กล้าบอกเพราะว่าสูตรยังบ่มั่นใจ
คน คนขัวไหมเนาะ
โอ้ สูตรค้นคว้าไหม
บานนี้มัน
ก็ขอโทษขออภัยเด้อบ่อยพี่น้องเอ้ย
บานนี้มันได้ตัวนี้บานนี้
เอาเอาสูตรนี้เด้อสูตรค้นคว้าใหม่นี่เด้อ
นี่มันได้แปดนี่เนี่ย
อืมเอาเอาแปดมาใส่แปดมาใส่เว้าสู่ฟังหน่อย
สูตรว่าหันละตัดตอนเนาะ
โอ้เออเออเออเอาเอา
อืมนี่เด่นแปดนี่บานนี้
เดือนแปด
จับคู่ก็แปดหนึ่งแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนี่
อืมมีสี่หาง
นี่ตัวนี้ดิ
มีตัวตัดออกบ่ในสี่หางบัด
หึ
ในสี่หางมีตัวตัดออกบ่
บ่ตัด
โอ้ยเขียนใส่หมองเปลี่ยนๆแล้วข่อยไล่ตาทีนี้เดี๋ยวนี้ปะ
นี่ตัวนี้ก็เอามาดึงใส่ซุ้มนี่เด้เนี่ย
อันนี้ดึงออกมาแล้ว
โอ้ซุ่มดึงออกมาแล้ว
นี่ดึงออกมาแล้วเนี่ย ดึงออกมาแล้วเนี่ยในตัวนี้
คือคือคือมาร่วมหลายๆสูตรใส่กันแล้ว ได้ตัวเด่นของแต่ละสูตรมามาผสมกันแล้ว
อืม ซุ่ม
คือได้
ซุ่มนี่มันอยากออกบนนี่
ครับ
นี่ คือว่างั้นมันได้เข้าเกียรติมันออกบน
ครับ
ติดหนึ่งอย่างเดียวมันอยากเป็นล่างอะนะเนี่ยนี่แต่ว่ามันก็บ่แน่เนาะ
อืม ครับ
เรียกเคยออกแต่ล่างเนาะ
มันมันเปลี่ยนไปได้เบิดหลาอันใดก็ได้
ได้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 เท่านี้ล่ะ แต่ว่าเลยเอาสูตรนั้นมาใส่เป็นวิ่งแปดนำซั่นเด้มันมันเข้าเนาะ
สูตรสูตรไอ้ที่ที่ว่าบางหนึ่งหั่น
ธรรมดามันสิวิ่งหนึ่งกับเจ็ดเด้วิ่งหนึ่งกับเจ็ดสูตรซุ่มนี่มันติดตัวหนึ่ง
ครับ
หนึ่งมันส้นหลายเนาะมันสี่ตัวพุ่นเนาะ
ครับ
เกียรติเป็นส้นสองแปดมันก็เป็นเลขวิ่งสูตรนั่นมันนี่
อืม
มันก็เลย เอาหนึ่งกับแปดลองนี่ต้องมีตัวหนึ่งเสียดีบ่ดีมานำกันนี่แปดหนึ่งหนึ่งแปด
ครับ โอ้บ่ดีบ่ดีมาอั่นนำกันลองส่อง
มานำกัน เพราะว่ามันมีเรียกติดหนึ่งก็มีเกียรติหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งนี่ที่ตัดออกเบิดนี่
ครับ
มันดับ
อืม
นี่แปดสองนี่ก็ดับเนี่ยได้เกียรติสอง
อืม
ครับเกียรติแปดแปดเจ็ดนี่แหละเกียรติแปดนี่แหละตัวหนึ่ง
อืม อันซุ่มเรื่องไรไส้อยู่ตัวน้อยๆที่เขียนไว้ทั้งนี้เขียนไว้เฮ็ดหยังหลายปานนี้
เนี่ยบอก
แม่นนี่ล่ะแม่นเบิดซุตัวนี่ล่ะ
เรียกบ่ออก
โอ้เลขที่บ่ออก
เรียกบ่มานำกันจักเทื่อนี่
โอ้เลขไม่มานำกัน
อืมนี่
โอ้นี่เอาเอาบัดนี้จะได้ทายให้ผู้ชมเบิ่งเลขบ่มานำกัน
วัง เรียกดับมันก็ดับขาดที่เนาะ
ครับเออเออแม่นั่นนั่นนั่นผมเริ่มถามโอ้ยเริ่มสนิทเลขดับดับตัวตัวใดงวดนี่
ดับบนสอง
บนดับสอง
เริ่มบนสับดับสองเด้อ
บนดับสอง
บนดับสองล่าง
ล่างดับหยัง
ล่างเดี๋ยว
ครับ
มันออกยังกับล่างเจ็ดห้า
ครับ
ห้าเจ็ดครับ
เออออกห้าเจ็ด
ออกห้าเจ็ด
โอ้ยล่างดับศูนย์
ล่างดับศูนย์
ขาดบ่
อืม ขาดขาดเลยบัด
มันก็ติดศูนย์นี่บ่ขาออกซะบ่นี่
ก็บ่ดีนะครับ ตัดดับก็สิเหลืออยู่หาคู่แล้ววัน
บ่เป็นหยังก็จะมันออกบนได้เนาะฮือ
มันออกผลได้เนาะ
ครับมันออกบนได้จะจะไปเอาออกเลยเว้ยหกศูนย์ก็ได้
อืมมันเป็นจั่งซั้นวะ
มันมันมันบ่สอดคล้องกันเขาเอิ้น
ตัวมักอยู่เดะนี่ ตัวมักอยู่เดะแต่ว่านั่น
อืม
มันคือบ่ดับจังซี้
หกศูนย์บ่ครับตัวมักอยู่
หกศูนย์มันมักอยู่เดะแต่ว่าซุมนี้มันดับไปแล้วเนาะนี่
ครับ
เจ็ดศูนย์มัน
อะ
มันมันวิ่งมานำกันเนาะหามันมานำกันแต่ว่ามากอีหลีก็ตัวนี้ล่ะแปดหนึ่งนี่ล่ะ
ครับ อืม ตัวมักแห้งคือแปดหนึ่ง
บ่มาจักเทื่อนะเฮ็ดไว้จั่งซี้
เน้นเลยเนาะครับแปดหนึ่งนี่
แต่
มักแปดหนึ่งนี่ล่ะ
อืมแต่เก่าเลขซุมมานำกันคันเฮาเขียนไอ้ที่เฮาคัดลอกออกมาไว้เบิ่งจังซี่นี่คือบ่มานำกันขาดร้อย
บ่มาจักเทื่อเดะล่ะ
บ่มาจักเที่ยโอ้ก็ถือว่าตัด
บนมักตัวนี้บนนี่
ตัว
มักตัวนี้
บนมัก78
กับตัวนี้
กับ86
เท่านี้
บนเนาะ
เออมันอยู่ในสูตรหลักแปดพุ่นเด้
ให้ว่า81มักล่างวันทั่วไป
อืมคือว่างั้นมันเก้าแปดเก้าเจ็ด
กลับบ่บัดนี้กลับบ่พอ
ในล็อกใหญ่มันได้กลับอยู่เด้ นี่เท่านี้แหละ
อืมเอาฝนตกแล้วบัดนี้เอาบัดนี้
ฝนตกแล้ว
พอเอาเอาซ้ำนี้แล้วขอบคุณพ่อหลายครับครับครับ
ครับครับครับฝนตกครับไปไปมันแดงอยู่นี่
ครับผม ฝนตกครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบายสู่ฟังอีกที่หนึ่ง
เออเออ
เดี๋ยวมาสรุปตัวเลขของเซียนเงียบด้วยนะครับผม เซียนเงียบบอกว่าคัดจาก 7 สูตรเหลือสูตรเดียว คัดเด็ด ๆ มาให้เลยนะครับ เด่นของเซียนเงียบนะครับผมเป็น 1 กับ 8 ครับผม ตัวเด่นคือ 1 กับ 8 นะครับ รองคือ 7 นะครับผม รองคือ 7 ส่วนการจับคู่ของเซียนเงียบนะครับ จับคู่มาให้ที่ 6 0 8 1 8 5 7 8 7 2 8 6 ครับผม ตัวที่ชอบมากที่สุดคือ 81 นะครับ 81 นี่คือเน้นลงไปที่ล่างเลยนะครับผม เน้นลงไปที่ล่างเลย บนเนี่ย ส่วนบนคือเป็น 78 กับ 86 ครับ ตัวบนนี่คือเซียนเงียบชอบมากคือ 78 กับ 86 ตัวดับครับ เซียนเงียบบอกว่าตัวดับที่ที่ไม่มาเลย ดับบนนะครับ ดับบนคือ 2 ครับ ดับล่างคือ 0 ครับ ดับล่างคือ 0 ตัวเลขที่ไม่มาด้วยกันนะครับ 96 50 40 92 83 71 70 61 59 82 74 ครับผม นี่แหละครับ ทีเด็ดของเซียนเงียบ ฝากกดไลค์ กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บุญนำโชคก็ขอบคุณครับ